ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแมมพาวดี on tour นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชม on tour มาที่นี่เลยค่ะหนองบัวแดงจังหวัด UdonThani ค่ะ
เย้
โดยนำไกด์นะคะก็คือคุณยุวชิต
เย้
และก็คุณ
ธนุสา เย้
และก็คุณ
คุณดาเ
เย้
ค่ะงั้นตามพวกเรามาเลยค่ะ
อ
Welcome to
ลุย
หนองบัวแดง
เร็วค่ะ
เราก็เมื่อกี้นี้เราก็ไปเช่าเรือนะคะค่ามูลค่าเช่าเรือประมาณ500 บาทใช่ไหมคะคุณดา
ใช่
นะคะ500 บาท เรือที่เราเลือกนั้นเป็นหมายเลขที่36นะคะ
Lucky number
lucky number รวมกันแล้วได้9แต้มนะคะ9คะแนน ค่ะก็เป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวจังหวัด UdonThani ใช่ไหมคะ
นี่เราจะไปกับสารถีรูปหล่อ
ก็น้องแหม่มก็อยู่ UdonThani มา 20 กว่าปีแต่ไม่เคยมาเลยนะคะจะเห็นด้านซ้ายนะคะคุณผู้ชมจะมีเรือนะคะ ขนาดนี้เห็นบอกว่าทำไมมีโลโก้โรตารี่ใช่ไหมบริจาคหรือเปล่าคะ
โรตารี่หมากแข้ง
โรตารี่
โรตารี่หมากแป้ง พวกเราก็โรตารี่เหมือนกันแต่ไม่ใช่หมากแป้ง
สนับสนุนโครงการเกาหลี
เป็นศิลปาคม
ศิลปาคม
สนับสนุน
จาก
โรตารี่
โรตารี่คู่มิตรของเกาหลีด้วยนะ
auction
ค่ะ
คะ
โรตารี่อุดร matching กับโรตารี่เกาหลี
matching นะคะ
เป็นโรตารี่หมากแข้งค่ะ
เดี๋ยว เราลงเรือดีกว่า
อุดรด้วยเนาะอุดรด้วย
ฮัลโหลสบายดีคนอุดรสบายดี
สบายดี จ้าทั่วโลกเด้อนี่เด้อ
say hi หน่อยเอาไปอเมริกาเลยนะ
คนถ่ายจากอเมริกาเลยเด้อลูก
โอเคงั้นเราก็จะต้องขึ้นเรือใช่ไหมคุณดาไปดีกว่า
อ๋อสโมสรโรตารี่ออปชั่น
เพราะว่าเขาบอกว่ามาที่หนองบัวแดงนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณมาสายจะไม่เห็นดอกบัวบานนะคะ
เพราะว่าดอกบัวจะหุบ
พวกเราทีมงานของเรานี่ตื่นมาตั้งแต่ตี 5มาแต่งหน้าทำผมนะคะมีหน้าต้องสวยไว้ก่อน
กว่าจะมา เวล
เดี๋ยวตามมาเลยนะคะตามมาเลยนะคะเรือลงเรือจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็ขอถุงชีพดีกว่านะคะ ป้องกันไว้นะคะ ไม่รู้ละเรือล่มในน้องเงินทองนั่นจะไป